กระแทกกับอะไรครับ
เอ่อท้ายรถกระบะครับ
เวลาเดินนี่เสียวไหมครับ
เวลาเดินไม่ครับแต่ถ้าเดินนานๆจะปวดครับ
มัน โอเค นี่ห้าหกปีแล้วเหรอ
ครับ
ที่กระแทกมาเนี่ย
ใช่ครับ ถ้ามันมีอาการเกร็งเกร็งแบบว่าเกร็งงอเนี่ยมันจะเจ็บตรงเนี้ยบางครั้งจะเจ็บร้าวมาข้าง
อืมอืมเดินไปดูตรงที่เจ็บเลยเนาะแถวๆนี้นะครับ คิดว่ามันคืออันนี้แหละ อ่านี่ก้อนนี้ครับ เห็นไหมดำๆนี่
ครับ
ที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ย
ครับ
เป็นน้ำนะ มันน่าจะมีความอักเสบแล้วก็มีความตึงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
ครับผมเดินมากๆมันตึงเนี่ยครับพอมันตึงมันจะก้อนมันจะตึงมากแล้วมันก็จะ
มันคือก้อนนี้เลยเนาะ
เหมือนไป
ก้อนก้อนที่หมอกดอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ก้อนนี้เลยเนาะ
ครับ
ตัวข้อตัวกระดูกอ่อน มีเงาที่เขาขรุขระแต่ว่าไม่น่าอธิบายนะ น่าจะเป็นจากตำแหน่งนี้ที่เรามีอาการเจ็บคือก้อนสีดำนี้นะครับ
ครับ
กระดูกมีความสึกประมาณหนึ่งนะ น่าจะเกิดจากการเล่นกีฬาหรือว่าใช้ร่างกายนะครับ
ครับ
ตัวก้อนที่มีเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูดออกให้ ถ้าดูดได้นะ ถ้าดูดไม่ได้ก็เนื่องจากมันเล็กก็อาจจะดูดไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะลองฉีดตัวเกล็ดเลือดเข้าไปให้เพื่อจะกระตุ้นการซ่อมแซมของตัวเส้นเอ็นกับกล้ามเนื้อให้หายเร็วขึ้นนะครับ แต่จะจิ้มคนละจุดกันนะ จะไม่ได้จิ้มจุดที่เป็นน้ำนะครับ เพราะว่าฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปเดี๋ยวน้ำมันจะคั่งแล้วจะไม่หายอีก จะจิ้มที่กล้ามเนื้อแทนนะครับ จะกระตุ้นให้เขาซ่อมแซมไวขึ้นหายเร็วขึ้นแล้วก็ยั่งยืนกว่า เกล็ดเลือดจะใช้ประมาณ ห้าหก ครั้งนะครับสำหรับขาข้างโน้น
ตัวนี้เป็นการกายภาพด้วยเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะ ช่วยเรื่องลดการบวม ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เส้นผ่อนคลายนะคะ หลักๆทำให้เส้นผ่อนคลายนะ ตัวนี้จะทำทุกครั้งก่อนฉีดนะคะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ